ว้าวของเล่นเต็มไปหมดเลยมาดูสิครับมันจะมีอะไรบ้างครับเนี่ยโอ้โหเราอยากได้ของที่อยู่ในกล่องก่อนเลยนี่ เป็นเจ้าสุนัขกินไอศครีมนี่ อันใส่ถ่านด้วยนะครับ เราจะแกะดูเลยนะครับ แกะออกมาแทน โอ้ สวยมากเลยนะครับดูสิครับมันต้องใส่ถ่านกี่ก้อน3ก้อนใส่ถ่านนะครับใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับลองเปิดสวิตช์ดู โอ้ โอเคมากเลยอ่ะ นี่เราตั้งโชว์ไว้เฉยๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่โอ้ หมาขายไอติม นี่แล้วก็จะมีพวกชนถอยตัวอื่นด้วยนี่ตัวนี้ ก็ได้ ต่อมาก็จะมีตัวนี่ครับดัก ตัวเป็ด ดูตัวอื่นกันบ้างนี่ โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย